สวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่กับบรรยากาศแปลงปล่อยของชาปัญญาฟาร์มนะครับเฮาก็ได้ปล่อย ลูกวัวอายุ 1 วันนะครับออกมาเดินแปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นลูกวัวคอกชาปัญญาฟาร์มก็ต้องอดทนสักหน่อยนะครับเพราะว่าเฮาเลี้ยงงัวเดินแปลงอยู่แล้วนะครับเฮาบ่มีเวลาที่สิมา ดูแลงัวขังคอกได้เบิดมื้อนะครับ แล้วก็แม่งัวเองนะครับก็บ่ได้อยากสิ ถืกขังคอกหรอกครับโดยธรรมชาติเฮากับปล่อย เดินแปลงเป็นประจำนะครับพอหลังจากที่กลับจากการทำงานนะครับ กลับมาก็เห็นแม่งัวมีท่าที่ว่าอยากสิออกนอกคอกนะครับฮ้องขอออกจากคอกนะครับเฮาก็เลยปล่อย แม่งัวได้ ออกมาเดินยืดเส้นยืดสายนะครับ เพราะว่าเฮาขังไว้ตั้งแต่มื้อวานนะครับ หลังจากที่วัวคลอดลูกนะครับ แล้วก็ขังไว้เบิดมื้อในยามมื้อเว็นนำนะครับ แล้วคราวนี้ก็ ลูกวัวก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับย้อนว่า ได้กิน นมแม่นะครับ ได้กินนมแม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อวานนะครับ หลังจากที่เราเอา ลูกวัวเข้าคอกนะครับ ลูกงัวก็ยังยืนบ่ทันได้นะครับ พี่น้องครับก็ยังเป็นขาอ่อนขาหน้าอ่อนๆอยู่นะครับ ขาหลังอยากยืนได้แต่ขาหน้าก็ยังเป็นอ่อนๆอยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ลูกวัวควรที่จะได้รับ ควรที่สิได้กินน้ำนมเหลืองของแม่วัวนะครับ ใน ช่วงไม่เกิน 6 ชั่วโมงแรกหลังคลอดนะครับ เพราะว่า น้ำนมเหลือง ของแม่งัวนะครับ มันมีความสำคัญต่อลูกงัวหลายคักเลยนะครับ ถือว่าเป็นวัคซีนโดยธรรมชาตินะครับ เป็นวัคซีนเข็มแรกของลูกวัวที่จะต้องได้รับเลยนะครับ เพราะว่าในน้ำนมเหลืองของแม่งัวนะครับ มัน ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับให้กับลูกงัวนะครับ ในน้ำนมเหลืองก็จะมีแอนติบอดีที่สูงมากนะครับช่วยต้านทานเชื้อโรคนะครับ เพราะว่าลูกงัวร่างกายยังอ่อนแอนะครับบ่ได้มีภูมิคุ้มกันนะครับก็ได้กินนมเหลืองก็สิช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ลูกวัวนะครับ แล้วก็ช่วยลด การเสี่ยงตายของลูกงัวนะครับ เอาว่าจังซั่นนะครับ ลูกงัวออกมาแล้วต้องได้กินนมนะครับคันบ่ได้กินนมมันก็มีโอกาสนะครับที่สิ ตายได้นะครับ พี่น้องครับ คันภายใน 12 ชั่วโมงบ่ได้กินนมเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงสูงนะครับ ที่ลูกงัวสิตายนะครับ และก็สำคัญเลยนะครับ มันช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารของงัวนะครับ ซอยให้ลำไส้ของลูกงัวได้เริ่มทำงานนะครับ และก็กระตุ้นการขับถ่ายนะครับ ขับขี้เถ้าขี้ดำๆนะครับ ของลูกงัวแรกเกิดได้นำนะครับ แล้วก็ให้พลังงานสารอาหารครบถ้วนนะครับ เพราะว่าในน้ำนมเหลืองมีทั้งโปรตีนสูงนะครับ ไขมันดี วิตามินและแร่ธาตุมากมายนะครับ ซอยให้ลูกงัวฟื้นตัวได้เร็วนะครับ และก็แข็งแรงไวนะครับ เอาว่าเมื่อวานหลังจากที่เฮาเอาเข้าคอกนะครับ เฮาก็บ่มั่นใจว่าลูกงัวมันสิยืนได้ยามใดเนาะครับ เฮาก็เลย คันแม่นมันยืนได้ตอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม แล้วบัดทีนี้แม่มันบ่ให้กินนม มันก็สิเลยขวบเวลาที่มันสิสมควรที่สิได้กินน้ำนมเหลืองนะครับ เฮาก็เลยเอิ้นหมออาสาเพิ่นมาจัดการให้นะครับ ก็ล็อกแม่งัวแล้วก็บีบเอาน้ำนมเหลืองนะครับ มาใส่ขวดแล้วก็ให้ลูกวัวดูดนะครับ หลังจากที่ได้รับน้ำนมเหลืองเท่านั้นครับพี่น้องครับ ลูกวัวก็ฟื้นตัวนะครับ แข็งแรงขึ้นมาทันทีทันใดนะครับ ปานว่าได้รับพลังซูเปอร์ไซยานะครับ แข็งแรงลุกขึ้นยืนได้ป้องง่องนะครับ แล้วพอคราวเนี่ยก็ตอนเช้ามานะครับ ก็เห็นลูกงัวได้ดูดนมแม่เองนะครับ สามารถกินนมแม่เองได้นะครับ แล้วก็แม่ก็บ่ได้แพงบ่ได้หวงนมแก่ลูกนะครับ ครับพี่น้อง การที่ลูกงัวได้กินน้ำนมเหลืองจากแม่นะครับ จากแม่วัวนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นการซอยให้ลูกงัวได้สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ซอยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารของลูกวัวนะครับ แล้วก็ให้พลังงานแก่ตัวลูกงัวเองนะครับ ลูกงัวมันก็สิแข็งแรงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะน้ำนมเหลืองนะครับ มันก็สิมีแต่น้ำนมแรกหลังจากคลอดของแม่งัวเท่านั้นเด้ครับพี่น้องครับ คันมันเบิดไปแล้วงัวบ่ได้กินเนี่ย มื้อหลังมามันบ่เป็นนมเหลืองเลยครับ บัดนี้มันเป็นนมขาวเลยครับพี่น้องครับ สารอาหารโปรตีนมันก็สิรวมถึงภูมิคุ้มกัน มันก็สิบ่ได้มีส่ำน้ำนมเหลืองเนาะครับ เพราะฉะนั้นลูกวัวควรได้กินน้ำนมเหลืองภายในไม่เกิน 6 ชั่วโมงนะครับ อย่างช้าเนี่ย 6 ชั่วโมงนะครับ คันเลย 12 ชั่วโมงไป มันก็สิเริ่มบ่ดีแล้วนะครับ แต่คันเป็นไปได้เร็วที่สุดก็ภายใน 2 ชั่วโมงแรกดีที่สุดนะครับ ครับพี่น้องครับ ลูกงัวมันสิแข็งแรงได้เติบโตไว แข็งแรงไวนะครับ ก็ต้องได้ รับน้ำนมเหลืองนะครับ จาก แม่งัวนั่นแหละครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์มากๆนะครับ กะฝากไว้นะครับพี่น้องครับ น้ำนมเหลืองก็เปรียบเสมือนวัคซีนเข็มแรกของลูกวัวเลยนะครับ วัคซีนโดยธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับ EP นี้นะครับกะพ่อได้มาพ่อพี่พ่อน้องนะครับกะเดี๋ยว พ่อได้ปล่อยแม่เขาออกมาย่างพ่อได้ยืดเส้นยืดสายแล้วกะสิไล่ขึ้นครับเข้าคอกนะครับกะสิบ่อุ้มหรอกครับพี่น้องครับอุ้มบ่แกนหรอกครับ สำหรับลูกงัวนะครับกะสิให้ค่อยๆย่างนำก้นแม่ขึ้นเข้าคอกนะครับพี่น้องครับ ครับก็มีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ชาปัญญาฟาร์มด้วยนะครับ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนั่นแหละครับพี่น้องครับเติมเต็มให้ชาปัญญาฟาร์มด้วยนะครับสำหรับ EP นี้พบกันใน EP สั้นๆนะครับ ลูกวัวอายุ 1 วันนะครับ ก็ปล่อยเดินแปลงนะครับ เป็นลูกวัวของชาปัญญาฟาร์มก็ต้องอดทนแหน่จักหน่อยนะครับ พี่น้องครับครับลาไปก่อนครับพี่น้องครับ พบกันใน EP ต่อๆไปครับ สวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม